แซ่บเผ็ดดุแซ่บเผ็ดดุที่สุดก็คือปากกระจับสายไทย ซึ่งปากกระจับสายไทยเนี่ยไม่เหมือนชาติใดในโลก เป็นสิ่งที่แซ่บที่สุดแล้ว สาเหตุที่บอกว่าแซ่บที่สุดเพราะว่ามีทั้งหมด หก คุณลักษณะ
อ่า
หก คุณลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือไม่แตกต่างจากสายฝอสายเกา ก็คือมีสัดส่วนของปากบนกับปากล่างเป็น heavy lip กับ full lip
อ่าฮะ
ซึ่งใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่รู้ว่า heavy lip กับ full lip คืออะไรก็ย้อนเข้าไปดูในต้นไลฟ์จะรู้นะคะส่วนลักษณะที่สองก็คือ
ค่ะ
cupid bow cupid bow ก็คือตรงนี้รอยหยักตรงนี้
อืม ด้านบนป่ะ
ค่ะรอยหยักด้านบนปากอันนี้ก็ถ้าเป็นสายไทยเขาจะจริงๆทั้งสามสายเน้นหมด แต่สายสายสาย ไทยกับสายอเมริกันเนี่ยจะเน้นให้ตรงเนี้ย cupid bow
อืม
ชัดๆแบบนี้เขาชอบชัดๆเผ็ดๆและ
อืม อืม
คุณลักษณะที่สามของปากกระจับของสายไทยก็คือมุมปากจะต้องยิ้ม
อืม
โดยสายไทยจะยิ้มที่สุด
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ประเทศไทยได้ชื่อว่าสยามเมืองยิ้มประเทศไทยจะชอบยิ้มแบบองศาเยอะ
สยามเมืองยิ้ม
เยอะมากกว่าทุกสัญชาติในโลก เขาชอบให้ยิ้มชัดๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็คุณลักษณะข้อที่สี่ก็คือที่ไม่เหมือนกับที่อื่นก็คือเนื้อปาก
ค่ะ
volume ของปากเนี่ยสาย อเมริกันจะนิยมให้ volume ปากหนาๆล้นๆ สายเกาหลีจะเน้นนิยมเต็มอิ่มแต่ไม่ล้น แต่สายไทยจะนิยมบาง ต้องบอกเลยว่า สายไทยนิยมบาง คุณดูจากง่ายๆเลย จาก ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลย แล้วก็มีปากแบบ heavy lip heavy lip ก็คือปากบนบาง ปากล่างหนา แต่เป็นคนที่ปากสายบาง
อืม อืม
คุณคิดออกไหมว่าใคร ตำนานเลย ระดับตำนานตัวแม่ คิดออกไหม
แอนทองเหรอ
No คิดออกไหม
อ้ำ
คิดออกไหมอ้ามเอ้ย ไอตอง
อ้า
เอ้ย ตาย ถูกต้อง แอดมินตองถูกนะ เดี๋ยวจะให้ดู
โอ้ยแอดมินจะต้องได้ที่ล้างหน้าแล้วว่าโอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดู คุณดูคนเนี้ยเป็นเป็นเป็นต้น ต้น ต้นฉบับของกระจับแบบ เป็นปากกระจับสายไทยแบบ heavy lip heavy lip ก็คือ
มี มีคอมเมนต์
ปากบนบาง ปากล่างหนาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรูปของพี่อ้ำนะคะ ผู้ ผู้หญิงที่มีปากกระจับที่เป็นแรงบันดาลใจของสาวหลายๆคนในตลอดระยะเวลา
หลายปีจนถึงปัจจุบันเหมือนกันนะ
สิบปีสิบปีที่หลังจนถึงปัจจุบัน แต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะ อาจจะ
มี
อาจจะน้อยลงนิดนึง
มีเพิ่ม มีเพิ่มเป็นคนอื่นบ้างอืม
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเขาจะนิยมปากหนานิดนึง
อ่า
คือของพี่อ้ำเนี่ยจะเป็นยักยุคประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วเขาจะนิยมมากเป็น่ปากกระจับแบบไทย
ใช
ไทยแท้ๆที่เป็นปากกระจับแบบบาง
อ่า
คือคนไทยจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เมื่อสิบปีที่แล้วจะนิยมปากกระจับแบบบาง
ใช่
แบบ และต้องเป็นแบบ heavy lip ด้วยนะแต่ว่าปากกระจับของคนไทยปัจจุบันอ่ะ
ใช่
เริ่มมีดิวอริสราเข้ามาแล้วแล้วเริ่มมีแบบความหนามากขึ้น
อ่า
ดังนั้นเนี่ย คนไทยจะนิยมปากกระจับ แบบหนามากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความว่าเป็นแบบ full lip full lip ก็คือแบบบนกับแบบล่าง ปากบนกับปากล่างหนาเท่ากัน เข้ามามากยิ่งขึ้น ก็คือเริ่มรับอารยธรรมจากทางเกากับทางสายฝอมากยิ่งขึ้น ข้อที่ห้าของ ปากกระจับเมืองไทยนะคะ ก็คือขอบปากจะต้องชัด
อืม ค่ะ
เพราะเมืองไทยเน้นตัดขอบปากสังเกตดีๆ เวลาคุณ makeup ทุกอย่างเนี่ย คนไทยจะตัดปากชัดปากตัดปากชัดใช้
อืม
lip liner เนี่ยที่เป็นสีที่โทนชัดมากกว่าเกาจะเป็นเหมือนคล้ายๆสายฝอโอเคไหมแล้วก็คุณลักษณะข้อที่หก
อืม อืม
ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าเธอขาดตรงนี้เธอแม่งไม่ใช่ปากกระจับในคนไทยก็คือ ติ่งกระจับ
เออ
ถ้ามึงไม่มีตรงนี้มึงไม่ใช่กระจับคนไทยไม่ใช่จบ
เออจริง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 
คือคือถ้าไม่มีติ่งตรงเนี้ย คนไทยจะบอกเฮ้ยมึงตัดปากกระจับตรงไหนวะมึงไม่มีตรงเนี้ย
มีความมาด้า
เออต้องมีความมาได้มันมันมีหลายทรง มันมีหลายทรง มันมีหลายทรง มันมีหลายทรง
เออ
มันมีหลายทรง คือถ้าเป็นของฝรั่งอ่ะ ของอเมริกาคุณไม่มีตรงเนี้ยคุณเรียกไปเลยฝรั่งเขาไม่ชอบนะ
อืม
สังเกตดู search เลยคำว่า ideal lip ของฝรั่งตรงเนี้ยไม่มี ไม่มีเลยไม่มีรูปไหนมีสักอัน แต่ถ้า search มาที่เกาหลีก็จะมีบ้างไม่มีบ้าง
ค่ะ
มันก็จะมีบ้างไม่มีบ้างก็แสดงว่าคนเกาหลีเขาจะนิยมแบบปากในอุดมคติคือมีหรือไม่มีก็ได้
อืม
โอเคไหมแต่ไทยเนี่ยถ้าพูดคำว่าปากกระจับตรงนี้ไม่มีคือแกมาผิดซอยละ
ใช
แกมาผิดซ่อยโอเคป่ะดังนั้นเนี่ย ปากกระจับ
คุณรถเมล์ผิดสาย
เออ เออคือไม่ผิดสายคือดังนั้นเนี่ยปากกระจับของเมืองไทยคือต้องมีจงอตรงนี้ ข้อหกต้องมี ถ้าข้อหกไม่มีเธอไม่ใช่ปากกระจับที่จบมาจากหลักสูตรบ้านฉันโอเคไหม
เออ
ซึ่งปากกระจับของไทยเราเนี่ย แยกติ่งกระจับ แยกจากติ่งกระจับได้สามแบบ
อืม
คือปากกระจับเมืองไทยเราอาจารย์ปุ๊กศึกษามาแล้ว มันจะมีลักษณะแตกต่างกันโดยพิจารณาจากติ่งกระจับได้สามแบบ
อืม
แบบแรกคือปากกระจับแบบธรรมดา normal
อืม
ก็คือเป็นปากกระจับแบบตัดแบบนัวๆเป็น เอ็ม เหมือนเกาหลี แล้วก็มุมปากยกขึ้นเล็กน้อยดังภาพนี้
อืม
แบบนี้
มีภาพประกอบนะคะ
มีภาพปากกรอบแบบนี้ เห็นไหมมีติ่งนิดนึงแต่น้อย
อืม
แล้วก็มีมุมปากยกขึ้นแบบนี้ อันนี้คือปากกระจับแบบที่หนึ่งอ่า แล้วก็ปากกระจับแบบที่สองก็คือปากกระจับแบบปากปีกนางฟ้า หรือบางคนเรียกว่าปากปีกนก
ปีกนางฟ้า โอ้ใช่เขาฮิตอยู่พักหนึ่งจริงๆมี
ก็คือ ใช่ ก็คือ
ตอนนั้นฮิตในหมู่พริตตี้ด้วยนะ
ใช่ ก็คือตรงเนี้ย ติ่งกระจับเนี่ย ต้องเป็นติ่งกระจับที่สมบูรณ์แบบคือมีเนื้อติ่งกระจับที่เป็นเนื้อลักษณะคมสมบูรณ์แบบแต่เป็นขนาดเล็ก
อื ม อืม
แล้วก็มีมุมปากที่ยก
อืม
ยกเลยนะ ต้องยก ต้องยก โอเคป่ะ สองอย่างนี้
มีความเป็นมีความคลื่น
ใช่ค่ะ มีความแบบยิ้ม คือ คืออยู่เฉยๆ
เออ
เวลากูหน้าบึ้งคนก็ไม่รู้ว่าใคร ว่า ว่ากูโกรธใคร เพราะว่ามันยิ้มตลอดอะ
ปากลอนปากลอนปากเป็นลอน
โอเคป่ะปากมันยิ้มตลอดเวลา คือแบบหน้า คืออารมณ์ไม่ดี อารมณ์บ่จอยสุดๆ แต่ แต่ผู้ก็ไม่รู้ ผู้ก็ยังเข้ามาทักอยู่ดี เพราะผู้คิดว่ายิ้มตลอดก็สยามเมืองยิ้มไง
ใช่
สยามเมืองยิ้มไง
<laughs>
ถูกไหม โอเคไหม
ถึงหน้าจะไม่ยิ้มแต่ปากยิ้มนะคะ
ใช่ถูกต้องไหมคะ โอเคนะ และปากกระจับแบบที่สามที่ดูจากติ่งกระจับก็คือปากแบบ เมื่อกี้แอดมินตองพูดละ
อืม
มาสด้า
มาสด้า
ไอ้นี่ก็คือเป็นปากกระจับแบบหนึ่ง แต่ติ่งกระจับจะต้องอ้วนใหญ่
อ
มีความคมแต่จะต้องใหญ่
ื ม
แต่จะต้องเป็นติ่งกระจับที่ใหญ่นิดนึง และมุมปากจะต้องยิ้ม